โซ่ล่าข่าวโอ้ยติดเซลติดเซลติดเซลผ่านไลฟ์ไปเลยนะครับพอแวับตัวนี้เริ่มงานยามดีเป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าพร้อมมากมากครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุกเพราะว่าที่เราหลั่นที่เราซ้อมกันไปเมื่อคืนเราก็รู้สึกสนุกเหมือนกันสนุกมากครับใช่ครับเป็นรูปแบบเกมที่เครียด หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าข้างในสนุกแต่ว่าพวกเราเครียดในการเตรียมตัวมากเพื่อให้มันแบบแปลกใหม่เพราะบางบางเรื่องเราไม่รู้เลยนะใช่ครับขนาดสคริปต์เนี่ยเราเพิ่งได้เมื่อวันนี้เองครับเมื่อเร็วๆม่อแกสดๆร้อนๆแล้วก็เกมเนี่ยเราไม่รู้เลยเพราะว่าเขาอยากได้ความสดใหม่อยากได้ความความโมเมนต์ที่มันเวอร์เวอร์กันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเกมที่เราซ้อมกันมาบนตอนลันก็จะเป็นแบบไม่ไม่ใช่โจทย์ตีหลอกอ่ะเป็นหลอกเราใช่ค่ะ หนักใช่ครับหนักห,ห,หครับคือคือ,คอไม,ไม่ไม่ได้หนักในแง่คอนเสิร์ตนะแต่ว่าหนัสกสคริปเวลาเอ่ยอะไรเอ่ยให้มันต้องแบบรู้สึกวลงตัวอะไรไม่กลัวละไอ,อถ้าเกิดไม่กลัวโจทย์เหมือนกันนะฮะเดีย๋ยวโจทย์มาก็ค่อยว่ากันแต่ว่าแต่ว่าลงตัวครับแล้วก็งานนี้ก็ผมว่าสนุกอะสนุกมากๆครับปล่อยจอยเลยโคตรยังไงก็ได้แอบเส็จมาคิมเราอีกไหมอยู่แล้วผมว่าน<อ>่าจะหลอ คือคือคือมันดูออกเลยว่าว่ามันเป็นตัวหลอกอะใช่ฮะมันปาเก่แม้กระทั่งเกมอะนะฮะนงานนี้มันจะมีอะไรบ้างกกเกมก็มีร้องด้วยครับมีมีมีโชว์แต่ว่าจะจะไม่ไม่ใช่สเกลแบบคอนเสิร์ตที่เราเคยทำาก็จะเป็นโชว์ที่ก็ทำโชว์มาแหละแต่ก็จะแบบว่าเบาๆเลยจอยกันได้ใช่มุดมุดอืมจริงๆแล้วก็ก็ ก็มีก yeah. ับร่วมกับทีมงานนะครับก็เลือกเลือกกันมาใช่อยากก็ถึงตีมตีมตีมงานใช่ไมันชื่ออะไรไลฟ์อีสปอร์ตวีมก็จริงๆผมว่าก็ตรงตัวครับแต่ว่าอะไรกดกูเกิลให้ผมหน่อยเล่นๆเล่นก็ชีวิตก็เป็นเหมือนความฝันเฟลฟิลนะครับคือคือประโยคนี้เราเราตีความได้หลายแบบเลย แต่แบบตีตีได้หมดเลยแล้วแต่คนรับสารจะตีความแบบไหนแต่ว่าฉะนั้นก็นี่แหละเราอยากเล่นตีมเนี้ยมาบอกซึ่งเดี๋ยวจะแบบจะชี้แจงอย่างกระจ่างเลยในงานครับครับต้องเข้าไม่รู้ขนาดต้องเข้าครับไม่ไม่ไม่มีบัตรใช่ไหมครับมีนงั้นงั้นอดเลยครับมีโอเคโอเคแล้วไม่บอกตีความเขาบอกว่าเราจะไม่ตีควาก็อย่างอย่างตัวอย่างที่เป็นรูปเนี่ยมันมันเหมือนแบบเป็นครอบครัวในฝัน ของใครอะไรหรือคนนะครับก็ก็นั่นแหละก็เป็นอย่างหนึ่งของความฝันของชีวิตคนที่มันเกิดขึ้นว่าอนาคตเราอยากจะเป็นแบบนี้เราอยากจะมีแบบนี้ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันนะคะใช่ครับอย่างหนึ่งก็คือเพราะบ้านเลยนะมีใส่ราพับจกโไปนะเรื่องมีแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นก็คือเพราะบ้านเราเป็นคนพิเนะใช่ครับเป็นความฝันก็คืออย่างอย่างเตีมเนี้ยก็เป็นเตีมที่อาจจะมีแฟนๆบางกลุ่มที่ฝันเช่นกันอะไรก็อยากให้มีความเป็นแบบวอยินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบสร้างเราก็สร้างให้ในฝันไปเลย จะพี่วอลนี่ควอลนีั้นไม่ได้บอกนะเฮ้ยก็จะเป็นประมาณนั้นครับใช่วพลเป็นพ่อหนุมนักธุรกิจธุรกิจนี่่อนังือพิมพ์กับด้านเลยราเก่งภาษาอังกฤษเลยเดีลยวไม่น่าจะใช่อาจจะป็นฝันของคนอื่น แต่เราเนี่ยการทำงานประจำเนี่ยเราบอกแล้วว่าอาจจะไม่เหมาะกับเรา <laughs> <c oughs> ใช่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 ก็นั่นแหละครับเป็นเป็นตัวเหมือนเหมือนตัวแทนในการนำเสนอครอบครัวที่มีความสุขอะครอบครัวที่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละจริงๆมีครอบครัวที่ดีมีมีมีพทเน์คู่ชีวิตที่ดีแล้วมันก็เป็นความฝันของทุกคนแหละทุกคนก็อยากจะมีชีวิตที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วยกเว้นแล้วกันยกเว้นคนที่อยากอยู่คนเดียวอาจอาจจะไม่ทุกคนขนาดนั้น ก็ก็ประมาณนั้นครับใช่ความฝันของทุกคนเลยครับว่าแบบว่ามันเป็นคอนเซปที่นั่นแหละทุกคนมีความฝันแล้วก็อันนี้เป็นพาร์ทพาร์ทหนึ่งของความฝันของใครหลายๆคนครับว่างพาร์ทเล่นเกมกับพาร์ทลองเอ็นโพรที่ไหนของเรามาเลือกามีควิชาไทยสำหรับงานตันนเราผมว่าทั้งคู่นะแต่ว่าที่แปลกใหม่อ่ะจะเป็นจะเป็นกิจกรรม ที่ท้ทททาทายเรามากๆเพราะว่าอย่างเช่นโชว์นในคอนเสิร์ตมันมีอะไรที่แบบท้าทายเรา,เราเยอะแล้วแล้วก็ในนี้มันก็จะอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันที่เราเคยทําที่เราเคยเคยฝึกฝนมาแต่ในเกมเนี่ยก็คือเกมท้าทายผมว่ายังไงเกมก็น่าจะท้าทายพวกเราเพราะว่าคือคือคอย่างนี้คือตอนที่เราซ้อมรันกันเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยครับเ <rí> e> ราออกไปรันจริงๆตอนประมาณเกือบห้าทุ่ม เขาเสร็จตีหนึ่งกว่ากกับตีสองซึ่งก่อนหน้าน,นี้ยเขาเคลียร์พาร์ทเกมนะเขาไล่ให้เรามาหลบตัวในห้องเพื่อไม่ให้เห็นข้อมูลอะ,อะไรเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละท้าทายตรงนี้แหละครับได้ว่าถ้าคุณเกิดแตงานกันนี้ที่ถืงเห็นเกมนั้นเกมนี้ไม่มีที่นี่แน่นอนที่นี่แบบไม่มีครับนี่ที่นี่แบบใช่เหมือนเหมือนเขาอยากให้ความแตกตา่างแบบก็ก,ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยแหละครับการทำแบฟนมีเพราะว่าเราทำกันเองอะไรเงี้ยก็ก็ออกจาก แฟนมิดว่วไปนิดหน่อยแฟนจะได้เตรียมองค์อะไรกับตอนเล่นเกมอะไรพวกนี้ไหมเผื่อเขาจะได้เตรียมตัวเยอะมีเยอะเตรียมใจไปด้วยบางทีคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีไม่รู้ตัวฮะ,ะ,ะใช่ครับเตรียมตัวคืออแบบาจจะเล่นมกเตรียมยใช่เตรียมไหวพริบด้วยนะฮะเตรียมไหวพริบเตรียมอะไรให้พร้อมครับแล้วก็ผมพูดผมพูดไปคิดพูดตั้งแต่ในซาวแล้วแบบมันมีรางวัลที่ทุกคนแบบสำหรับแฟนๆแล้วกันจะต้องชื่นชอบรางวัลนี้มากๆ แต่ว่าไม่ได้แบบจับแล้วแจกนะมันเป็นแบบจับแล้วมีโอกาสขึ้นได้มาเล่นเพื่อเราต้องใช้ความสามารถตัวเองเพื่อเล่นให้มันได้มันด้วยนะครับอาไปหุ้นส่วนุ้นส่วนใครครับวายอันวิอะไรนะอันวิวพูนส่วนอันวิวดีเลยมาช่วยแบกคอร์สหน่อยอืมอันนี้เนี่ยผมทำเต็มที่อยู่แล้วครับ เกมเกมคือเกมนะครับเราจะทำเป็นเราจะออมมือคือการดูถูกแต่แฟนๆเราเป็นคนเก่งครับ,รบเราจะไม่ดูถูกใครทั้งนั้น,น,นใช่เราจะทำเต็มที่ครับอันนี้งมันคือซินธินี่แจ็คแอนกเกอร์มยังไงพี่ก็แน่นอนอยู่แล้วต้องต้องต้องมีความเป็นแจ็คและความเป็นโจ๊กและในเรื่องอะ่ะเราก็ไม่ได้ไม่ได้แสดงกันสองคนครับผมบใช่มันก็จะอาจจะมี อะไรมาเซอร์ไพรส์ต่อไปในทีมพาร์ทของในซีรีส์เขาจะมาในรูปแบบอะไรบอเป็้ไหมยังไงอย่าต้องไปดูต้องไปดูในงานตื่นเต้นแต่เราจะทำให้ตื่นเต้นยังไงอะไรนะครับอีกแอนไเลีกแจมจอยอุ้ยเด็กแก๊งจะมาหรอไม่เห็นใครมาเลยมันแย่แล้วก็เห็นกันหมดแล้วก็มาไม่หมดแล้วไม่ทันแล้วอะไรวะ มีแต่ในรูปแบบไหนต้องต้องดูครับแล้วรับรองว่าสนุกและมันแน่ๆแล้วสำหรับคนแฟนๆที่เป็นแบบแจ็คกันจบเกอร์จะเข้าใจเลยจะแบบโอเคนี่แหละฟีดแล้วถูกต้องใช่ต้องดูซีรีส์ครับมืนความกาย้อนกลับไปในบรรยากาศซีรีสใช่เราเพิ่งเราเพิ่งจบมาได้หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองวันสองละถ้าเกิดพรุ่งนี้วันจันทร์ปั้ยพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ไปหมดแล้วนะ ก็นั่นแหละก็ประมาณคร่าวๆเกือบสองาทิตย์ครับก็บรรยากาศยังใหม่อยู่แต่ว่าจะพาแฟนๆกลับไปให้คิดถึงอีกหนึ่งรอบจากน้องเข้าไปหนุนสีใสีเริมดีไปแพอใจครับพอนนี้เคราบผมพอใจมากผมว่าเพราะว่าเราทําเต็มที่ที่สุดแล้วครับเท่าที่เราจะทําได้แล้วเราก็อแฟนๆมีการตอบรับมีการพูดถึงแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเขาได้อะไรกลับไปได้ความสนุกได้ความอะไรกลับไปแค่แค่นี้คือคือ คือผมผมเรียกว่าผมสําเร็จแล้วใช่คะเช่นกันครับก็คือหลายๆคนละกันก็คือดูชื่นชอบแล้วก็ดูก็มีแฟนแฟนหนังในกันแฟนซีรีส์ที่อาจจะแบบชื่นชอบตัวซีรีส์อ่าหมายถึงว่าแบบไม่ได้ตามมาต่อแล้วก็ได้รับคาชมนั่นก็คือผมว่าก็คอมพีทแล้วนะในฐานะนักแสดงครับเป็นเสื้อที่ที่เราขายอยู่เฉพาะในงานครับผม เป็นเมชนไดนะฮะก็อันนี้เป็นลายโจเกอร์วาดโดยเอกอักษรครับในอนาคตนะครับไม่รู้จะได้ไหมอ่าดยังยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมยังยังมีอยู่ครับยังมีชีวิตอยู่คนใกล้ตัวเลยใกล้ตัวใกล้ตัวคุณมากเลยอ๋อเขาเป็นเสื้อลายลายอันนี้เป็นลายโจเกอร์ครับแล้วก็อันนี้เป็นลายแจ็คก็คือ ก็คือเป็นการ์ดแบบว่าแทนแทนแทนเราเป็นการ์ดเพราะว่าเราก็มีชื่อชื่ออยู่ในการ์ดสำหรับไพ่เหมือนกันครับแล้วก็มีมอเชินไดที่เป็นการ์ดขายในงานด้วยครับก็จะเป็นลายแบบนี้เลย mm hmm. แล้วก็จะมีมีนอกเหนือจากแจ็คกับจ๊กเกอร์ก็จะมีคิงกับคว mm ีน hmm. ในนั้นด้วย mm hmm. ก็ก็ใครอยากสะสมก็เชิญได้เลยครับเพราะมันเป็นลายที่มันออกแบบได้เนาะที่วาดได้ใช่ก็ประมอนินไดมีใบสองนะของคุณต้องลจากฝาวาย น่าสนใจถ้าผมไปเขียนไปสั่งรอดี่งองการ,ราที่ตับสา,าวยสนุกสนุกครับแต่ว่ายิ่งสู้เหมือนยิ่งแพ้ยอมรับแล้วหรอว่าเราแพ้ตรงนี้ผมผมผมสู้ไม่ได้เลยเสาวายจะแบบว่าคือตอนเนี้ยวิธีการเดินเราสมมติต้องมีแปดทิศแล้วกันนะเราเดินหน้าซ้ายขวาแปดทิศเนี้ยเดินไปทางไหนผมก็แพ้เช่น อุ้ยยืนใกล้ๆกันหน่อยถ้าเป็นเพื่อนกันทำไมจะถ่ายรูปด้วยกันไม่ได้เราไม่แซวหรอกไม่แซวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ใกล้ๆกันถ่ายรูปปุ๊บโอ้ยลงรูปกูกันด้วยแบบเป็นไรกันไม่ได้เดินทางไหนก็ผิดงั้นผมไม่สู้ด้วยหรอเพราะเราเดียวหรือเปล่าโดดเดียวใช่อย่ามาพูดว่าเราเจ้าเพื่อเราครับอ๋อเลนส์ใส่นี่เป็นคนผมแบบส่วนนั้นเป็นคนประกันตัวประกันหมดตัวคนนะผมใสยช็อตครับสนุกครับผมมีผม มีความสุขมากเลยได้ได้หยิกหลังแรกครได้ได้แกล้งพี่ๆเขาอะไรเงี้ยมันมีอันหนึ่งที่เขาโพสต์มาว่าแบบอะไรนะมีแฟนๆตกคนใหม่ได้เยอะเลยอะไรเงี้ยแนะนําให้ไปดูผลงานยินวอรอซึ่งเป็นผลงานที่พี่ๆเขาแต่งขึ้นมาเองเี่ผมนนผมก็เลยไปคอมเมนต์ว่าไม่มีเรื่องไหนผมเคยเล่นเลยนะ,ะครับก็ก็สนุกดีอะได้ช็อตฟิวเขาผมเห็นเขามีความสุขผมงไม่มีความสุข จริงๆมันมันมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยนะเราอย่างเช่นไอ้ฟิกต่างๆที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะเราไม่เคยแสดงมาก่อนอันนั้น<ช>เขาแต่งแบบเขาเขาต้องเก่งมากเลยนะแสดงว่าเขาต้องอาศัยจินตนาการที่แบบ<ช> <ๆ S 1> วกว้างไกลมากๆนี่นี่เรากำลังฝึกฝนอนาคตของชาตินะครับ<ช><ช>การ<ช>จรินตนาการที่สําคัญยืนห่างกันแค่ไหนเขาสามารถจรินตนาการให้เราแบบอุ๊ยมีกุ้งกิ้งกันได้เนี่ย คือเป็นการพัฒนาสมองอย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วแล้วเราผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นนักเขียนในอนาคตเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกมากนะครับเรื่องออัตลัศิลปินนะครับผมแต่มันเป็นการเฉลยแองการเอาไปอ่านตัวเองมาเนี่ยเอ้าอ่านด้วยหรอวายแย่แล้วโป๊คำนำเือโอ้โหแต่ก็ดีครับถือว่า คือในทางแกล้งๆอะไรเงี้ยข้อดีก็มีครับพอพี่พี่เขาได้ฝึกบริหารสมองเนี่ยสิ่งหนึ่งเราจะไม่เป็นเลยคืออัลไซเมอร์นะฮะสมมติไงเพราะว่าถ้าเกิดเราได้บริหารสมองไปเรื่อยสมองเราจะแข็งแรงเอจินนาการอย่างเงี้ยก็ดี <นะ S 2> ครับก็ยินดีด้วยมีข้อดีเสมอครับครับผมมีเียางันคัดไม่ได้เลยแบบเาเลือกเรื่องไม่ถูกอ่าเรือกแต่ขนมปาน ้ยังไงคับเยังไงครับปิดแล้วหน้าอย่างเงี้ยหรอปิดแล้วต้องแบบแล้วสนใจโอ้ยแน่นอนอยู่แล้วมันต้องแน่นอนอยู่แล้วครับผมฮะก็ ปีหนึ่งแล้วมั้งครับปีหนึ่งใช่ครับโหจริงๆถ้าเกิดเราจะมีเพลงคู่เนี่ยผมจะรู้สึกแล้วว่าเออมันเป็นปีใหม่แล้วนะเราเราจะปล่อยช่วงปลายปีตลอดเลยนะครับก็เออปีหนึ่งมันผ่านไปไวเหมือนกันไม่คิด้ขึ้นไปซาว์เช็คปีที่แล้วอ่ะจาเนื้อไม่ได้จริงมันมันผ่านไปไวมากเพราะไม่ได้ร้องไปบ่อยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ปล่อยมาอีกแล้วเออครับหมดแล้วเรามีกี่เพลงละสี่ใช่ป่ะที่เป็นเพลงคู่ มเยอะเยอะโอ้โหก็สี่อย่างต่าๆน่ปีแล้วครับซึ่งแฟนมนนี่จะเปนกที่ต่าหน้าแฟนกาแฟนๆ่ะครับนอกจากรายการใช่ครับเป๊ะเป๊ะเลยครับเป๊ะมากก็มาดันบาร์อยู่แล้วคือเคยยินวอร์ผู้ซอฟพาวเวอร์วงกันทีป๊อปอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ครับผมเป็นเป็นโจงนะครับอยากจะเอาไปแบบว่าแคปแค่เฉพาะนั้นนะฮะตายได้เลยนะครับอา่โซ่ะเาถ้าเกิดโมซิลีมันดามมากเลยจะเพลงมากก็สอไรยงมอมันจริงๆไม่ได้เพลงที่เกี่ยวกับซีรีส์แหละครับมันเป็นเพลงที่ที่ที่ทำกันเอง ซึ่งเพลงที่ทำป็นเลงส่วนมากเราจะร้องในอีเวนต์ส่วนมากอยู่แล้วเราก็เลยเน้นทําให้มันสนุกดีกว่าเพราะว่าแฟนๆได้เจอหน้างานเขาก็จะได้จอยอยู่กับเราได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมซึ่งถ้าเกิดท่าเต้นมันจําได้ง่ายๆเขาก็จะแบบยกตามอะไรกับเราได้ด้วยก็ก็ส่งก็ทางทีมก็ส่งอะไรที่เป็นยินบอลไปครับก็คือความคลุมเครืออะไรต่างๆคุณจะคุณจะดูได้เลยว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันเป็นความคลุมเครือแบบ อ้อนไม่เก่งเปิดตัวได้แล้วเปิดเออจะได้ยังอะไรเงี้ยรักไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าจะแบบมีฝักทุกเพลงที่ที่ทุกคนฟังจะมีคําถามเกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันใช่เหรอวะอะไรอย่างี้ยแล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยให้สมองพี่พี่ได้ทํางานต่อกันเลยเราก็โบกกลับเข้าไปนะฮะทุนนี้ใช้รับหน้าที่ของน้องนำเป็นเมนแดนเมนโบกงเมนเมนแดนอ่ะต้องต้องต้องยงให้เขาเลยนะ ขาแบบมีล็อกข้อมีล็อกล็อกผ้าคุณพี่คุณพี่ทำเป็นชมผมคุณพี่แบบสะบัดอยู่อย่คุณพี่คุณพี่ล็อกใหญ่ๆเอาจริงเราเราแบบเราแบบพัฒนาขึ้นเยอะอะเอาจริงการเต้นอะก็คือคือถ้าเกิดฝึกอะเอางี้กล้าพูดหน่อยเร็วก็ถ้าถ้าฝึกอะคือยังไงคือถ้าเกิดฝึกมาตั้งแต่ต้นอะแบบไม่หยิบยองอะมันจะเป็นยังไงเราจะไปยืนอยู่ตรงไหนคือวงการทีป๊อกมีอยู่แล้วมากมงานมาแมเกาหลีนี่คือหินมอแล้ว คือคือเดินเข้าไปศิลปินก็ลุกขึ้นตบมืออยู่อย่างนี้ยรับรางวัลรับรางวัลรับรับรางวัลน้องมาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากไปไป photo p h o t shop ใส่ด้วยนะฮะรับผมหินวอลก็โอเคนะเลยอ่ะขับเพื่อนวงการทีป๊อปอยู่แล้วนี่ไม่ไม่กี้คุณเหยียบไปยันเคป๊อปอะไรครับเนี่ยอุยไม่ได้เอาทีเอาตรงนี้ก่อนไลอ้อนิสปาร์ดีมครับเป็นแค่ฝันเป็นความฝันนะฮะ อ๋อใช่ครับมี <ไป S 1> ทางด้วยก็ฝากนะครับใครใครที่แบบว่ามาไม่ได้แล้วันติดภารกิจอะไรเงี้ยเราก็มีบัตรไลฟ์ดูผ่านหน้าจอได้ผมว่าสนุกเช่นกันแล้วผมจะพยายามทําให้สนุกไปถึงคนดูที่อยู่ในจอแล้วบัตรไฟลฟ์ของเราเนี่ยสามารถแบบว่าเก็บไว้ไปดูได้ด้วยเวลาที่เ่างใช่ครับได้7วันแต่ว่าผมไม่ชัวร์ว่าเขาปิดตอนไหนเจะเริ่มแล้ว อาจจะอาจจะอาจจะใกล้ปิดเลยครับอาจจะปิดปสามไม่รู้ยังไงก็ฝากด้วยครับคนคนคนที่ทางบ้านก็ไม่เหงาแน่นอนเราจะไม่ทิ้งคุณแว้งหลังนะครับแต่เราจะทิ้งไว้ข้างหน้าทิปแสงเหนือเลยนี่เอ่อมีมีมีแันแทนกันไปแล้วครับใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเราถ่ายรูปให้ดูแล้วกันแสงเหนือพัทยาโอ้ตกหมึกเลยอ่ะเขียวเขียวเต็มเลยนะครับ นุกและผมเรียกเรียกว่าครบรถดีกว่าก็คือก็คือมันเป็นครั้งแรกของเราที่ทจัดแฟนมิตในไทยแล้วเราทําทําแบบเต็มที่มากๆผมผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยแฟนมิตทางเนี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รอสนุกไปพร้อมกับพวกเราครับใช่ครับเช่นกันเลยไม่ได้ครับ Yeah